หลายคนมีปัญหาสายตา ไม่อยากใส่แว่นแล้ว ไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์แล้วอยากจะมาทำเลสิกพอไปหาข้อมูลการทำเลสิกแต่ละวิธีมาก็สับสนค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีวิธีการทำผ่าตัดแก้ไขสายตาหรือว่าเลสิกเนี่ยหลายวิธีมากเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเราจะทำวิธีไหนดี คลิปนี้หมอจะมาอธิบายเปรียบเทียบการทำเลสิกแต่ละวิธีให้แบบง่ายๆนะคะ ทั้งข้อดีข้อเสียเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ การทำเลสิกเนี่ยจริงๆแล้วเราหมายถึงวิธีการผ่าตัดแก้ไขสายตาที่กระจกตา โดยใช้เลเซอร์เนี่ยไปปรับความโค้งของกระจกตาใหม่ เพื่อให้ภาพโฟกัสที่บริเวณจอประสาทตาให้พอดี เราก็จะมองเห็นชัดโดยไม่ต้องพึ่งแว่นหรือคอนแทคเลนส์วิธีการทำเลสิกเนี่ยมีหลายวิธีหมอจะยก 4 วิธีหลักนะคะที่คนนิยมกันได้แก่ PRK การทำเลสิกแบบใบมีด เฟมโตเลสิก และ SMILE Pro โดยแต่ละวิธีเนี่ยจะแตกต่างกันที่การเปิดแผลที่กระจกตา การใช้เครื่องมือ ระยะเวลาพักฟื้น และภาวะตาแห้งหลังทำวิธีแรก PRK วิธีนี้เนี่ยจะไม่มีการเปิดฝาที่กระจกตาค่ะ เราจะใช้วิธีการลอกผิวตื้นๆนะคะ ที่กระจกตาออกแล้วก็ยิงเลเซอร์เข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยครอบไว้โดยให้บาดแผลที่กระจกตาเนี่ยปิดเอง ข้อดีก็คือวิธีนี้เนี่ยไม่มีการเปิดฝาที่กระจกตาค่ะ กระจกตายังคงมีความแข็งแรงเหมาะกับคนที่มีอาชีพเสี่ยงๆที่ต้องมีโอกาสเนี่ยตากระแทกได้นะคะ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยตาจะแห้งน้อยกว่าในหลาย ๆ วิธี เพราะว่าเราไม่ได้ไปรบกวนเส้นประสาทกระจกตา แต่ข้อเสียก็คือว่าวิธีนี้เนี่ยเนื่องจากเราต้องรอผิวกระจกตาเนี่ยปิดเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเคืองตามากๆในช่วง 3-4 วันแรก แล้วก็การมองเห็นเนี่ยจะเริ่มคมชัดดีขึ้นเนี่ยภายใน 1-2 สัปดาห์ ซึ่งจะช้ากว่าวิธีอื่นๆ 2 ก็คือการผ่าตัดเลสิกแบบใบมีดหรือเรียกย่อๆว่า SBK วิธีนี้คือเราจะใช้ใบมีดนะคะ เปิดฝากระจกตาขึ้น แล้วก็ยิงเลเซอร์เข้าไปปรับความโค้งของกระจกตา หลังทำเสร็จเนี่ยก็จะปิดฝากลับไปที่เดิม ข้อดีก็คือวิธีนี้เนี่ยใช้เวลาพักฟื้นน้อยกว่า หลังทำนะไม่เคืองตามากเหมือน PRK ความคมชัดก็เร็วกว่าทำให้คนนิยมกันมากกว่า แต่ข้อเสียก็คือว่าด้วยการที่มันมีฝาที่กระจกตาเนี่ยในช่วงแรกๆก็มีโอกาสที่ฝาเนี่ยจะมีโอกาสเคลื่อนได้ เช่น เวลาที่เราขยี้ตาหรือบังเอิญไปถูกกระแทก และวิธีนี้เนี่ยจะตาแห้งมากกว่าวิธีอื่นๆ 3. เฟมโตเลสิกคล้ายๆกับการทำเลสิกแบบใบมีดค่ะ แต่ว่าเราจะใช้เลเซอร์ในการเปิดฝากระจกตาก่อนที่จะยิงเลเซอร์เข้าไปปรับความโค้งของกระจกตา ข้อดีก็คือฝาเรียบแม่นยำกว่า และลดโอกาสที่จะเปิดแล้วฝาเบี้ยว ส่วนข้อดีอื่นๆเนี่ยก็เหมือนกับการทำเลสิกแบบ SBK ส่วนข้อเสียก็จะคล้ายๆกับเลสิกแบบ SBK เลย เพราะว่าเป็นการเปิดฝาที่กระจกตาเหมือนกัน 4. การทำ ReLEx SMILE หรือว่า Smile Pro เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุด ไม่มีการเปิดฝากระจกตา จะใช้วิธีการยิงเลเซอร์เข้าไปที่กระจกตา โดยมีแผลประมาณ 2-4 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็จะไปเอาชิ้นเนื้อกระจกตาส่วนเกินนะคะ ออกมาจากแผล โดยที่กระจกตาก็จะปรับความโค้งใหม่ ข้อดีคือหลังผ่าตัดเนี่ยจะสบายตามากกว่าวิธีอื่น ฟื้นตัวเร็วกว่า หลังทำเนี่ยโอกาสตาแห้งเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็กระจกตาเนี่ยก็ยังแข็งแรง และในบางครั้งเนี่ยคนที่กระจกตาบางเนี่ยยังสามารถทำวิธีนี้ได้ด้วย ส่วนข้อเสียวิธีนี้เนี่ยจะราคาสูงกว่าวิธีอื่นเพราะว่าใช้เทคโนโลยีที่สูง ซึ่งหลายคนก็จะถามว่าการทำ ReLEx SMILE กับ Smile Pro เนี่ยสองวิธีนี้จะเลือกวิธีไหนดี มันแตกต่างกันยังไง การทำ ReLEx SMILE เนี่ยจะใช้เครื่อง VisuMax 500 ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นเก่า ส่วนการทำ Smile Pro เนี่ยเราจะใช้เครื่องตัว VisuMax 800 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า สิ่งที่ Smile Pro เหนือกว่าก็คือว่าระยะเวลาการยิงเลเซอร์เนี่ยรวดเร็วกว่า 3 เท่าเลยค่ะ คือใช้เวลาเพียง 8 วินาทีทำให้เกิดความแม่นยำที่มากกว่า และคนที่กังวลว่าเอ๊ะจะมองจ้องนิ่งๆ นานๆได้ไหมเนี่ยถ้าเป็น Smile Pro เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูง ดังนั้นถ้าราคา 2 วิธีนี้ไม่แตกต่างกันมากเนี่ยหมอแนะนำให้เลือก Smile Pro ค่ะ เพราะมีข้อดีมากกว่าในทุกมิติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่ามันไม่มีวิธีไหนนะคะ ที่จะดีที่สุดและเหมาะที่สุดสำหรับทุกคน ต้องพิจารณาจากหลายปัจจัยค่ะ ได้แก่ความหนาของกระจกตา ค่าสายตา ไลฟ์สไตล์นะคะ เล่นกีฬาหรือออกกลางแจ้งเยอะไหมงบประมาณ ความคาดหวังเรื่องระยะฟื้นตัว การตรวจประเมินก่อนผ่าตัดเนี่ยจึงสำคัญมาก เราจะได้เลือกวิธีที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปเชื่อคำโฆษณาสำหรับใครที่อยากจะเลิกใส่แว่นหรือมีวางแผนว่าจะทำเลสิกเนี่ยแนะนำให้มาตรวจตาก่อนค่ะ ที่โรงพยาบาลจักษุอินส์เนี่ยเรามีการผ่าตัดแก้ไขสายตาครบทุกวิธีเลย เครื่องมือพร้อม มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล จะได้มั่นใจว่าเราจะได้เลือกวิธีที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด
หากใครชอบคลิปความรู้แบบนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ